ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาล PRINC SUVARNABHUMI ได้ใส่ใจในการดูแลรักษาผู้ป่วย ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก เป็นจำนวนมากกว่า 300,000 คน ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรามีทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ชำนาญ ทำให้เรามีความชำนาญการทางด้านการรักษาอย่างแม่นยำและทันท่วงที ทางโรงพยาบาลเราเป็นที่ยอมรับในหลายด้าน เรามุ่งมั่นที่จะให้บริการทางการแพทย์อย่างดีที่สุด จึงทำให้มั่นใจได้ว่า เมื่อเข้ามารักษาที่โรงพยาบาล PRINC SUVARNABHUMI ผู้เข้ารับบริการทุกท่านจะได้รับการดูแลอย่างเป็นมิตรและมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นๆ คือมาตรฐานการดูแลด้วยความใส่ใจ นั่นคืออีกหนึ่งเหตุผลที่โรงพยาบาล PRINC เติบโตขึ้นไปอีกขั้น โดยมีการขยายเครือข่ายโรงพยาบาลกว่า 12 แห่งทั่วทุกภาค และมีเป้าหมายที่จะเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลในเครือข่ายเป็น 20 แห่ง และตลอด 3 ปีที่มั่นคงกับการดูแลที่ใส่ใจ มุ่งสู่ความยั่งยืนโดยยึดหลัก ESG ซึ่งเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน และคำนึงถึงความรับผิดชอบ 3 ด้านหลัก คือ สิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการอย่างโปร่งใส เพราะเราคือ องค์กรที่สร้างคนที่มีจิตใจของผู้ให้ เพื่อช่วยเหลือ คน ชุมชน และสังคม สิ่งนี้คือหัวใจที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา โรงพยาบาล PRINC SUVARNABHUMI